ห้า
โอ้โห เป๊ะ
<laughs> เป๊ะฮะ
เป๊ะเลยนะพี่กบนี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะ
เป๊ะครับ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลาภมิควรได้
ฮะ
คุณได้ลาภอันนั้นมาแต่คุณไม่ควรที่จะที่จะได้ลาภอันนั้นมาเขาเรียกว่าลาภมิควรได้
มีโทษหนักไหมฮะ
ไม่มีโทษฮะนอกจากคุณต้องคืนทรัพย์สินหรือเงินทองให้กลับคืนไปให้ให้เขาคืนไป
อืม เพราะผมได้ยินมาแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องของคดีแพ่งนะ
เงินคนแก่เนี่ย
ครับ
บางทีญาติผู้ใหญ่เสียไปแล้วยังรับอยู่เลยเดือนละห้าร้อยเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
โดนใช่ไหมฮะ
โดนครับถ้าเขารู้ภายหลังโดนฮะ
ถ้ารู้นี่โดนฮะ
โดนครับ
ถือว่าเป็นอะไรฮะแพ่งใช่ไหมฮะ
เป็นเรื่องแพ่งแต่ปัจจุบัน อย่างนี้ไม่ค่อยเกิดคุณบอลเพราะว่าเมื่อมีการตายผู้สูงอายุ
อืม
หลังวัยเกษียณ
ฮะ
พอตายปุ๊บเนี่ยข้อมูลจะลิงก์ไปเลยอย่างกรมการปกครองกรมอะไรต่างๆที่เขาทำงานอยู่
อืม
ลิงก์ไปหมดเลยฮะ
อืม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 แต่เพราะว่ากฎหมายที่ต้องแจ้งภายใน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมฮะ
สำหรับคนตายใช่ครับ
ฮะแล้วถ้าเกินนะฮะ
ถ้าเกิดก็มีโทษปรับร้อยสองร้อยบาท
อืมปรับกับใครฮะ
ปรับกับคนที่ไปแจ้ง
คนไปแจ้ง <laughs> ตายอย่างนั้นปล่อยลอยดีกว่า
ครับ แต่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นคุณบอลครับ
ครับผมอ่าอีก เอส เอ็ม เอส นะครับอยากถอนค้ำประกันรถยนต์ต้องทำอย่างไรบ้างหรือครับ
อยากถอนการค้ำประกันของรถยนต์
อืม
ก็เช่นที่ผมอธิบายไปว่า
อย่างที่อธิบายไปนะฮะ
ครับ ต้องไปแจ้งต่อสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์นั้นๆว่าต้องการถอนค้ำประกัน
อืม อืม
นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะยอมหรือไม่เนี่ย
เขายอมหรือไม่เป็นสิทธิของไฟแนนซ์
แล้วแต่แต่ละไฟแนนซ์ก็แต่ละพอเอ่อแต่ละระเบียบ
แต่ละระเบียบที่เขาตั้งวางกฎเกณฑ์เอาไว้นะครับแต่กฎหมายหลักแล้วนะครับกฎหมายหลักแล้วบอกไว้เลยว่า
อืม
ผู้ค้ำประกันต้องตกอยู่ในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วม
ครับ
ผู้ค้ำประกันจะถอนประกันเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่ต้องให้เจ้าหนี้
อืม
ยินยอมนี่คือหลักเลย นะครับ
อืมส่วนมากเนี่ยผมว่า มันเป็นเป็นอะไรที่พูดลำบากนะฮะบางทีรู้จักกันอย่างเงี้ยเฮ้ยขอถอนเถอะ
ครับ ครับ ครับ
จะไปทำอย่างนู้นอย่างนี้มีคำพูดอะไรดีๆได้ไหมฮะสำหรับคนขี้เกรงใจอะครับพี่กบอยากจะถอนเนี่ยไม่รู้ยังไงเนี่ยค้ำกับเพื่อนไว้ไม่สบายใจเพื่อนก็ตอนแรกก็มาเริ่มสวยแหละแต่งงานนะฮะตั้งหน้าตั้งตาทำงานตอนนี้กลับบ้านดึกนะงานการไม่ทำเนี่ย
ครับ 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 กลับบ้านดึกครับอืม
จะเริ่มยังไงดีพี่กบในในในสำนวนของทนายเนี่ย
เออยังไงดีเลยก็ไปบอกว่า
ให้ไม่น่าเกลียด
คุณบอลผมขอร้องคุณนะถ้าผมถ้าคุณบอลไม่ให้ผมออกจากเป็นผู้ค้ำประกัน
อ่า ฮะ
คุณบอลช่วยหาคนใหม่มาแล้วผมขอถอนถ้าคุณบอลไม่หาคนใหม่มาผมถอนไม่ได้
อืม
สงสารภรรยาลูกผมเธอ
ฮะ
ครับได้แค่นี้ครับ
<laughs> หรือ จะพูดได้ไหมฮะเออผมจะไปกู้เหมือนกัน
เอาไม่
ทีนี้ผมต้องยดหล่อนภาระอย่างนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
คือคือ ไม่มีเหตุนะคุณบอล เพราะว่าการไปกู้มันก็เป็นสิทธิของของของผมอยู่แล้วว่า
อืม อืม
ผมจะไปกู้อะไรที่ไหนก็เป็นคุณสมบัติส่วนตัวผมอยู่แล้วนะครับจะไปเอาหนี้ที่เราไปค้ำประกันเอาไว้เนี่ยมาเป็นเหตุหรือยกเป็นข้ออ้างเนี่ย
ฮะ อืม
ผมว่ายังฟังไม่ขึ้น
แต่สมมติสมมตินะฮะพี่กบค้ำประกันให้ผมเนี่ย
ครับ ครับ
พี่กบจะไปกู้กับสถาบันการเงินเนี่ย
ครับ
เขาจะมีไหมฮะเอ้ยคุณค้ำให้คุณบอลอยู่ตอนนี้
อ๋อไม่ฮะไม่
ลิมิตการกู้ได้น้อยลง
ไม่ไม่ฮะไม่ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะอ๋อ
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยว แต่ถ้าแต่ถ้าถ้าผมเป็นผู้ค้ำคุณบอล
ครับ
ไอ้ผมผมก็จะไปกู้ของผมด้วยแต่ถ้าผมมีตัวหนี้ตัวหนี้ที่ผมต้องรับผิดรับผิดชอบรับภาระอยู่หลายตัวเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่แบงก์จะต้องพิจารณาผมส่วนตัว
ครับ
ไม่เกี่ยวกับที่ผมไปค้ำประกันคุณบอลนะครับ
ครับ
ครับ
หากความเห็นพี่กบนะฮะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะอย่างนี้ทำให้ไม่อยากไปทำค้ำประกันให้ใครเลยครับกลัว
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
<laughs> เพราะว่าเวลาเรื่องมันแดงมาเนี่ยมันไม่เหมือนตอนที่
เวลาเรื่องมันถ้าถ้าลูกหนี้หลักไม่ผิดนัดชำระหนี้ต่อ
อืม
ต่อเจ้าหนี้หรือสถาบันการเงิน
ครับ ฮะ
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ
ครับผม
นะครับแต่จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อ ลูกหนี้หลักผิดนัดชำระหนี้ไม่ผ่อนเงินให้กับธนาคาร
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าคุณบอลไม่ต้องไปสองงวดสามงวดคุณบอลปัจจุบันเนี่ยการเร่งรัดหนี้สินของธนาคารของสถาบันการเงินเนี่ยนะครับเขามีฝ่ายเร่งรัดติดตามหนี้สินเป๊ะๆเลย
ฮะ อืม ซึ่งเร็วมากเลยใช่ไหม
เร็วมากครับ เขาบอกไว้ว่าต้องกำหนดต้องเขาจะต้องเขากำหนดไว้เลยว่าต้องชำระทุกๆวันที่ห้าสมมุติ
ฮะ ฮะ
พอวันที่ห้าไม่ชำระแล้วส่วนใหญ่แบงก์จะ สถาบันการเงินเนี่ยจะอนุโลมประมาณไม่เกินห้าวัน
ครับ ฮะเอาวันที่สิบอ่ะ
วันที่สิบเขาโทรตามเลย
ฮะ ใช่ครับผม
ใช่ครับเขาโทรตามเลย
ผม ผมบางทีก็โดนโทรเหมือนกันนะฮะ
ครับ
อ้าวทำไมคุณวันยังไม่จ่ายนี่ตายแล้วจัดรายการอยู่
เขาจะเขาจะอนุโลมไม่ให้ประมาณไม่เกินห้าวัน
ครับอ่ะอย่างนี้ กลับมาโอเคผมขออนุญาตกลับมาเรื่องสองสาวส่งยาเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะคำถามสุดท้ายครับผม ทนายฝ่ายจำเลย
ครับ
จะสู้ยังไงครับพี่ตอนนี้โดนละประหารชีวิตแน่เนี่ยหลายอย่างเลยเพื่อนไปเสียด้วยตัวเองก็แขนขาดเอามาเป็นนอกของศาลได้ไหมฮะขึ้นศาลแขนขาดเนี่ยไปส่งยาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับคุณบอล
อ่ะ
ไม่ได้ครับ
อย่างนี้สู้ไงครับเท่าที่พี่กบดูแล้วจากประสบการณ์
ถ้าผมสู้นะครับผมก็ต้องสู้ให้ขาดว่าผมไม่ได้ครอบครองไว้เพื่อจำหน่าย
อืม
แต่ผมมีครอบครองไว้จุดประสงค์หลักของของผมก็คือว่าผมรับจ้างขน
อืม รับจ้างขน
ครับใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นสำนวนที่ผู้หญิงให้กับตำรวจแล้วเนี่ยฮะมีการเปลี่ยนแน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับการตกเป็นผู้ต้องหา
ฮะ
คุณจะรับสาภาพหรือปฏิเสธก็ได้
ครับ ครับ
คุณถ้าหากว่าคุณรับสาภาพในชั้นในชั้นพนักงานสอบสวน
ฮะ
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธในชั้นพิจารณาคดีของศาลได้ครับ
ครับผม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอแนะนำว่าการจะรับหรือการจะปฏิเสธ ต้องดูข้อข้อเท็จจริงให้ให้รอบคอบ
ครับ
เพราะมันจะเป็นดาบสองคมเองครับ
อ๋อครับมี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะซื้อรถยนต์นะฮะ
ซื้อรถยนต์ ซื้อรถยนต์ทำให้คนในครอบครัว ค้ำให้
จะได้หรือไม่ครับอ๋อให้พ่อค้ำพ่อค้ำให้ลูกได้ไหมฮะ
คือคือคือจริงๆคุณบอลอย่างนี้นะครับ
ประมาณนี้ไหมฮะ
เอาไม่ต้องยกตัวอย่างใครเลยยกตัวอย่างผม
ฮะ ครับผม
นะครับ ผมเริ่มทำงานเมื่อปีสามสิบ ปีสองห้าสามเจ็ด
ครับ
ผมซื้อรถยนต์คันแรก
ฮะ
ผมก็ตอนนั้นก็เพื่อนฝูงยังมีน้อยนะครับ
ฮะ
ให้คุณพ่อครับ
อืม
ก็ได้
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
น้องแม่ตราบใดที่บรรลุนิติภาวะรับค้ำได้
ได้ครับ มันขึ้นขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินที่เขาโอเคหรือไม่
อืม คือได้ในครอบครัวไม่มีปัญหา
ได้ครับ ได้ครับ
อืม
ได้ครับ
ได้นะครับค้ำประกันนี่ในครอบครัว
ซื้อรถยนต์ในซื้อรถยนต์ให้คนในครอบครัวค้ำประกันได้หรือไม่ได้ครับ
อืม
ต้องอยู่ที่เงื่อนไขของสถาบันการเงินนั้นๆนั้นๆนะครับ
อืมครับผม อาจจะงงๆที่ว่าบางทีเวลาไปทำนู่นทำนี่นิติกรรมเนี่ยอ้างอิงอาจจะไม่ให้ใช้ครอบครัวมีคนอื่นใช่ไหมฮะแต่ว่าค้ำประกันเนี่ย
ครับ ครับใช่ คือเขาอาจจะสถาบันการเงินเขาอาจจะกลัวว่าคุณคุณเตรียมมันมาหรือเปล่าใช่ไหมฮะคุณทำหลักฐานเท็จกันหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ครับ
อืมอืม ซึ่งมีแน่นอนใช่ไหมฮะ
อาจจะมีได้
อาจจะมีได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่
อืมโอเค เอาละครับผมท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเช่นเคยนะครับ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นะครับโทรกันเข้ามาได้นะครับขณะถ่ายทอดสดอยู่นี้นะครับหรือจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้า นะครับเรา
ครับ
รออยู่นะครับผม
แต่ของผมนี่ดีหน่อยคุณบอลตอนนี้เมื่อปีสองห้าสามเจ็ดผมซื้อรถยนต์นะครับ
ฮะ อืม
ผมให้คุณพ่อค้ำแฟนนั้นบอกว่าถ้าให้คุณพ่อค้ำไม่ต้องค้ำหรอกครับเอาไปเลย
อืม เหรอฮะเอาทำไมฮะ
เขาบอกว่าคนที่ดำเนินการสินเชื่อนะครับเขารู้จักกับคุณพ่อผม
ฮะ อืม
ผมบอกว่าผมไม่มีเงินสดซื้อนะผมให้คุณพ่อค้ำเพราะว่าถ้าคุณให้คุณพ่อค้ำผมไม่กล้าไปให้คุณพ่อคุณเซ็นหรอกคุณเอาไปเลย
อืม ครับ <laughs> เดี๋ยวอาจจะโดนได้ฮะ
อาจจะโดนตำหนิครับครับ
ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมได้ข่าวว่ามันอยู่แต่วิจารณญาณ
อยู่แล้วแต่การพิจารณาใช่ครับ
ของ ด้วยใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมเคยได้ยินว่าไฟแนนซ์เนี่ยบางที
ครับ
ปล่อยให้ออกไปเนี่ยหนี้สูญเยอะเด้งกัน
ครับใช่ ครับใช่ ครับใช่ฮะใช่
เด้งกันใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อืม
อย่างผมซื้อรถยนต์คุณบอล
ฮะ
ประสบการณ์ผมนะ รถยนต์คันที่สองผมซื้อนะครับ
ครับผม
ผมอาจเป็นคนโบราณหน่อยหนึ่ง
ฮะ
ผมไปจองรถวันวันอาทิตย์
ครับ
จองรถวันอาทิตย์จองไว้ห้าพันบาท
ฮะ
วันจันทร์ไปดูไปดูดวงของผมนะวิธีการของผมอะไปดูดวงกับพระ
ครับ ฮะ
พระบอกว่า ทนายกบต้องออกรถวันพรุ่งนี้วันอังคาร
โอ้โห
ถ้าถ้าไม่ได้ออกไม่ได้ออกรถวันอังคาร ปีนี้ไม่มีเลิกไม่มีวันที่จะซื้อรถต้องไปซื้ออีกปีหนึ่ง
โอ้โห
ครับ ผมบอกศูนย์รถเลยว่า อะไรก็ยังไม่ได้ส่งเลย
ฮะ
ออกรถวันพรุ่งนี้ได้ไหม
อืม
เขาบอกโอ้ตายเลยอย่างนี้จะทำยังไง
ฮะ
แต่ด้วยความที่อยากอยากขายรถ
ฮะ
ศูนย์บอกว่าสำหรับคุณจตุพลเอาไปเลย
โอ้โห
เอาไปเลยฮะ ไม่มีการพิจารณาอะไรทั้งสิ้นเลยเอารถออกไปใช้เลย
ครับ โอ้โห
เซลล์ที่ขายหรือพนักงานที่ขายบอกว่าแล้ว
ครับ
แล้วผมจะทำอย่างไร
ฮะ
น้องก็ไปหาเถ้าแก่น้องแล้วกันมาให้เถ้าแก่น้องรับรองพี่ไป
อืม
จองมาอาทิตย์วันอังคารออกรถ
อืม
ไม่ได้ยื่นอะไรเลยเอาออกไปใช้เลย
โอ้โห
มันแล้วแต่ว่าเขาจะใช้หลักตรงไหนที่จะพิจารณา
ฮะ ครับ
ความเชื่อถือส่วนตัวส่วนบุคคลตรงนี้เองครับ
อืม
นะครับ บอกคุณคุณบอลตรงๆว่า เกิดมาเป็นคนคนหนึ่งในชาตินี้
อืม ฮะ
อะไรเสียอย่าให้เสีย
ฮะ
โดยเฉพาะเครดิตทางการเงินอย่าให้เสีย
อืม
ถ้าคุณเสียเครดิตทางการเงินแล้วเนี่ยผมว่าคุณจะไปต่อยอดทำธุรกิจอะไรแทบไม่ได้
ฮะ ครับ
อย่าให้เสียครับ
แล้วยิ่งมันลิงก์กันเร็วเนี่ย
ใช่ครับ
สักวันหนึ่งผมว่าทางการอาจจะมีนโยบายที่ว่า
ครับ
คนนะการสืบประวัติเวลารับ
ครับใช่
ทำงานเนี่ยเอ้ยโอ้โหติดแบ็คลิสต์มาอาจจะไม่อยากให้ร่วมองค์กร
ครับผม ครับใช่ ใช่ โดยเฉพาะใครก็ตามที่จบทางด้านการเงินจะไปทำเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองให้กับบริษัทหนึ่งบริษัทใด
ฮะ ครับ
ถ้าเขารู้ เบื้องหลังของคุณว่าคุณเป็นผู้ที่มี มีประวัติเสียทางด้านทางด้านการเงินเขาไม่รับคุณเลยนะ
อืม อืม
นะครับ
แต่ผมจะเอามุกนั้นไปใช้นะเซลล์เนี่ยชอบเลื่อนพี่สิบห้าได้รถแล้ว
ครับ ครับ
สิบห้าสิบแปดยังไม่โทรมาเลย
ครับ
นี่เลิกออกมาแล้วนะ
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าไม่ได้เนี่ยไม่ออกนะ เอาละครับแหมพูดเรื่องรถกันวันนี้พี่กบครับ
ครับ
เป็นอะไรที่นะฮะทางบ้านเราเนี่ยเห็นบ่อยมาก
อ๋อนี่จะเปลี่ยนเรื่องแล้วใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเรื่องแล้วขออนุญาตครับผม
ถึงแม้ว่าเปลี่ยนเรื่องแต่ถ้าว่ายังมีข้อสงสัยใดในเรื่องของการค้ำประกัน
ครับ การค้ำประกันนะฮะโทรกันเข้ามาได้นะครับ
ก็ยังโทรมาได้แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ถามเข้ามาได้ครับ
เอสเอ็ม เอส กันเข้ามาได้นะครับ สี่ห้าสามห้าแปดแปดห้า นะฮะแต่ทางที่ดีโทรมาคุยเป็นเพื่อนกับเราหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเอาละครับอ่ะสังเวยชีวิตนะฮะรถเมล์นะฮะรถนรกตีนผีนะฮะหรือรถทัวร์เนี่ย
ครับ ที่ไหนคุณบอล
ตอนนี้นะฮะอ่ะอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมสายแปดนะฮะที่เป็นข่าวนะฮะ
รถเมล์สายแปดครับ
สายแปดนะครับผมที่ชนกันฮะป้ายรถเมล์หน้าซอยวัดไผ่ตันนะฮะบริเวณถนนพหลโยธินขาออกเนี่ย แม่ผลักลูกไปนะฮะ ตัวเองโดนชนก็คือช่วยลูกนะลูกบอกว่าตอนที่รถเมล์ขึ้นฟุตบาทมาเนี่ย ตัวเองมองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนั้นก้าวขาไม่ออกคุณแม่ผลักลุกขึ้นมาทีคุณแม่เสียชีวิต เมื่อวานนี้ครับพี่กบกองเชียร์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ เจ็บสี่สิบนะครับเสียชีวิตยี่สิบนะครับ
เดี๋ยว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 เสียชีวิตเสียชีวิตตั้งแต่คุณบอลหก
ขณะที่ไปดูแมตช์ เออขออภัยครับเสียเสียชีวิตหกคนนะครับโทษทีครับผม
ครับ ครับ
สาหัสยี่สิบนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเพิ่มมาอีกรายเป็นเจ็ดนะฮะที่สาหัส
ครับ เท่าที่ทราบว่าที่เสียชีวิตรายที่เจ็ดก็คือเป็นท่านปลัดอบต
ปลัดนะฮะปลัดอำเภอแม่ฟ้าหลวง
แม่ฟ้าหลวง
โอ้ตอนนี้มี
เป็นปลัดอำเภอหรือปลัดอบตคุณบอล
เอ่อปลัดอจุดเนี่ยน่าจะเป็น
ปลัดอำเภอปลัด
อำเภอนะฮะแม่ฟ้าหลวง
อำเภอแม่ฟ้าหลวงอยู่เชียงรายอยู่ติดเขตชายแดนพม่า
นะฮะ ครับผมไปคว่ำอยู่ลพบุรีนะเพื่อที่จะไปดูนะฮะทีมแข่งอยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะดี
ครับ ครับ
เอ แหมตอนนี้มีผู้เสียชีวิตนะฮะในปีนี้นะพี่จากอุบัติเหตุรถ
ครับ
วี ไอ พี หลายคน
ครับ
นะฮะระดับศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นะฮะจนมากระทั่งปลัดเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยครับพี่กบมันเราสามารถนอกจากเลือกคนดีเข้าสภาเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ไหมฮะว่า มันบ่อยขึ้นเหลือเกิน
คือคือ
ตอนนี้สายแปดพี่กบรู้ข่าวใช่ไหมฮะตอนนี้จะให้หยุดวิ่งสองเดือน
เรื่อง คือคืออย่างนี้คุณบอล
ครับ
ต้องกราบขอโทษเลยนะครับว่ารถเมล์กรุงเทพเนี่ยหลายหลายสาย
ครับ
นะครับ ที่วิ่งเนี่ยนะครับที่วิ่งรับส่งผู้โดยสารในในในกทมเนี่ยนะครับขับรถ
อืม
หน้าหวาดเสียวมากๆนะครับ
ครับผม
ผมขอพูดตามข่าวมานี้แล้วกันนะฮะพูดตามข่าวว่ารถเมล์สายแปดเป็นสายสายหนึ่งที่วิ่งหวาดเสียวมาตั้งนานแล้ว
อืมอืม ครับ เหรอฮะ
วิ่งหวาดเสียวมาตั้งนานแล้วครับ
ตอนนี้เขาจะสั่งหยุดให้วิ่งหยุดวิ่งสองเดือน
ครับครับใช่
คนที่ไปอยู่บ้านอยู่แถวนั้นโดนไปด้วย
เขาเขาเขาก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนไป
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
อ๋อแต่สายแปดนี่
ถ้าผมจำไม่ผิดว่ารถเมล์สายแปดเนี่ยวิ่งระหว่างแฮปปี้แลนด์กับกับท่าเตียนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ในข่าวบอกแข่งมากับสายสามเก้าฮะแย่งผู้โดยสาร
สามเก้าน่าจะมาจาก รังสิตธรรมศาสตร์รังสิตสนามหลวง
อืม ครับผม
ครับ
เพราะนี่ชนนะฮะหน้าซอยวัดไผ่ตันนะฮะบริเวณพหลโยธินขาออก
ก็ ก็ย่านย่านซอยอารี